ถูกรถชนตาย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงๆถูกฆ่าตาย
ป้าใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆหายใจลึกๆเออ ป้าพูดช้าๆชัดๆตกลงป้าว่าที่ผัวป้าตายเนี่ยเพราะโดนฆ่าใช่ไหม
ใช่ใช่ฉันได้ยินเสียงปืน จากนรินทร์ก็ได้ยิน จากนรินทร์ได้ยิน
ผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย แต่อยู่คนละที่กันก็เลยเห็นหน้าพวกมันไม่ชัดนะครับ
อืม มันมีคนหนึ่งชื่อไอ้ปืนลูกน้องกำนันฉลองโชคเนี่ยฉันจำได้
ใครวะ ฮัลโหล
สวัสดีครับกำนันป้าสำอางแกมาแจ้งความกับจ่าพจนาถเรื่องลูกน้องกำนันนะครับ เดี๋ยวยังไงผมให้จ่าพจนาถคุยกับกำนันนะครับ
ดาบลินไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวยังไงเรื่องเนี้ยผมจะช่วยดูให้นะ
ขอบใจมากนะจ่า ยังไงก็อย่าให้เรื่องมันเงียบนะ คอยเตือนร้อยเวรให้ผมด้วย ผมไหว้แล้ว
เฮ้ยดาบไม่ต้องมาไหว้ผมหรอก ไปไปกลับบ้านเถอะ
งั้น พวกลุงกับป้ากลับก่อนนะ
จ้ะ
ขอบขอบใจมากนะจ่านะ
จ้ะไปกลับบ้านก่อนเถอะไป
จ้า กำนันโทรมา
เฮ้ย แกรู้ได้ไง ครับกำนัน
ได้ข่าวว่าวันนี้มีคนไปแจ้งความเรื่องเด็กของผมงั้นเหรอ
<laughs> กำนันหูไวตาไวจังนะครับ
แล้วเด็กผมคนไหนล่ะ ที่เขาพูดถึงกัน
ก็ไอ้ปืนครับ
โอเค แล้วผมจะบอกให้ไอ้ปืนมันระวังตัวมากกว่านี้นะ นี่จ่า จ่าคงรู้นะ ว่าเรื่องนี้จะต้องทำยังไง
กำนันไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวยังไงเรื่องนี้เดี๋ยวผมดูให้นะครับ
ไอ้เรามันต้นหญ้านะจ้า
อืม
ลมมาทางทิศไหน ก็เอ็นไปตามนั้น
ตามนั้น